สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Forex Easy Trading ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนักเทรดมือใหม่นะครับ ก็แผนที่ให้ไว้เมื่อสี่วันก่อนเห็นไหมครับว่า นะครับทองคำ นะครับ ก็จะต้องไป retest ตามที่ว่าแล้วก็ ขึ้นไป ที พี บริเวณ สามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ นะครับเป้าหมาย ที พี เราจะอยู่ประมาณสามศูนย์สี่ศูนย์ก็ ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วสามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ นะครับ ก็ เป็นไปตามคาดนะครับ การ retracement ก็ลงไปตามที่บอกจริงๆนะครับ retracement นะครับ ดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลงไป retracement ที่ผมว่านะครับ ก็คือ บริเวณ บริเวณนี้นะครับนะครับ แล้วก็ break channel ขึ้นไปแล้ว ท่าทางจะไม่ลงแล้วนะครับ ก็มาถึงสามสิบจริงๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือเป้าสี่สิบตอนนี้อยู่สามสิบสองแล้วนะครับ นะครับสามสิบเอ็ด สามสิบสองแล้วนะครับยังไงก็สี่สิบแล้วก็ขึ้นมาถึงนี่นะครับหกสิบนะครับห้าสิบแปดนะ ก็น่าจะ rally กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีการ retest กันแล้ว วันนี้ก็ลุ้นอย่างเดียวครับลุ้นว่า เขาจะมา retest ให้เราอีกสักครั้งหนึ่งไหมทีนี้มันมี มันมีเป้า retest อยู่นะครับ เป้า retest อยู่ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้า นะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ เป้าหมายการ retest ของเราเนาะ นะครับ สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยห้า นะครับ ก็ลุ้นให้เขามา ลงมาให้เรานะครับ โซน buy นะครับ โซน buy สองเก้าศูนย์ศูนย์ สองเก้าศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปต่อนะครับ กลับขึ้นไปต่อ นะครับ ทีนี้เราก็มาตี channel กันนะครับ ตีเส้นเทรนกันเห็นไหมครับ เขา touch พอดีเป๊ะเลยนะครับ touch แบบ สนิทสนิทเลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายจะอยู่ตรงไหน อ้าว โอเค นะครับ นะครับ เป้าหมายก็อยู่นี้นะครับ น่าจะอาจจะเลยกรอบ channel นี้ไปนะครับ เป้าหมายเราก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป้าหมาย นี่อาจจะเลยกรอบ channel ไป เป้าหมายตรงนี้นะครับ เป็นเป้า ที พี ของเรา สองเก้าเจ็ดหก นะครับ เป็นเป้า ที พี ของเรานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบริเวณโซน buy ส่วนบริเวณนี้จะเป็นโซน ที พี แล้วก็โซนนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ นะครับ บริเวณนี้สองเก้าห้าสี่นะครับ จะเป็นโซน ที พี ของเรา ก็ เทรดกันง่ายๆนี่แหละครับ ก็ถ้าเขาลงมาอาจจะลงมาในภาพนี้นะครับ วันก่อนก็ทำ false break ไปทีแล้วนะครับ ลงมาปั๊บแล้วก็ขึ้น นะครับ อ่า หรืออาจจะลงมาแค่ที่ผมบอก สองพันเก้าร้อย แล้วก็ขึ้น นะครับ ก็ คลิปเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที เอ็ม จี เอ็ม Broker อันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลียนะครับ spread ต่ำ นำ นำหลอดที่เทรดไปแลกเป็น เงินสดได้เลยนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดี ทองยัง rally ต่อไปนะครับ